สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วันนิมมานนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านในว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะ อยู่ใกล้ๆกับห้างเมย่านะครับ เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวรอให้ รถหยุดก่อนทุกคน ข้ามได้ ข้ามฝั่งด้านนี้เดี๋ยวเรารอฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ เนี่ยด้านหน้าของเราเป็นวันนิมมาน ก็คือเป็นแบบคล้ายๆเป็นห้าง ขายของอะไรต่างๆนานานะ อ่ะ ข้ามได้ <laughs> เราต้องรีบเราต้องดูซ้ายดูขวาก่อนข้ามนะ นี่เลยวันนิมมานนะครับ นี่นะครับแต่เดี๋ยวลองเดินดูด้านในกันโอ้ยไฟสวยมากเลยนะ ตอนที่เรามาแบบ แรกๆที่เขาเปิดแรกๆเขาจะมีลานขายของอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง อ๋อ นี่เขาก็ยังมีแบบว่าดนตรีสด มีดนตรีสด มีขายของ มีของกินอะไรอยู่นะ เดี๋ยวลองเดินดู บรรยากาศดีนะ ชิล <laughs> ก็ ดูเหมือนเป็นต่างประเทศดี ดูชิลๆดี ด้านนี้มีอะไร อ๋อ ขนม นมเนย เนี่ยผัดไทยรสแจ่ม โอ้ พริก มายอง <laughs> พริกมายองอุ้ยร้านนี้น่ารัก เอ๊ะร้านนี้เหมือนแบบเราไปเห็นที่ตลาดจริงใจตอนกลางวันหรือเปล่า <laughs> ดู บรรยากาศ ชิลมาก ถ้าแบบ สามารถที่จะแบบมาเดินเล่นเดินชิลได้เนี่ยซื้อของกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฮอทดอกอันนี้ดู สวยมาก เฮ้ยเขาร้องเพลงเพราะอยู่นะ ไปเดี๋ยวลองไปเดินดูบรรยากาศด้านหน้ากันต่อนะว่าแบบ มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแบบเนี่ยมี ขายของ มากมายหลายสิ่ง โอ้ บรรยากาศดี กาดเจ้าวันนิมมานนะครับ อ๋อกาดเจ้าวันนิมมาน แล้วด้านข้างก็มี เดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้ก่อน ไม่รู้ว่า เป็นยังมีอะไรบ้างตอนนี้ ก็ต้องเข้าใจเขาเนาะแบบ มันจะเป็นแบบ <laughs> ช่วงหนึ่งที่มันมีปัญหาเรื่องของโควิดอะแต่ว่าเขาก็ยัง แบบขายร้านค้าก็ยังเยอะอยู่ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่า ไม่ได้เยอะมากเอ้ยไม่ได้แบบน้อยนะเมื่อก่อนโอ้ยตรงนี้เยอะมากของขายอะ เนี่ยเห็นไหมมี ร้านขายเสื้อผ้าอะไรแบบ มากมายหลายสิ่งโอ้ย มันแวบหรือเปล่า สบู่ โอ้สุดยอดอะ <laughs> ตอนนี้คือ นี่เป็น คลิปแรกนะครับที่ใช้มือถือเครื่องใหม่ไทยพอดีเมื่อคืนนี้ <laughs> ทำมือถือร่วง แล้วก็หน้าจอมือถือก็ได้แบบ หายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ครึ่งหนึ่งสีขาวครึ่งหนึ่งเป็นสีเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ มาที่เมย่าเลยเมย่าซูเปอร์เซ็นเตอร์เอ้ย department store <laughs> ห้างเมย่านะแล้วก็มาซื้อมือถือใหม่เลย เพราะว่ามันต้องใช้ยังไงมันก็ต้องใช้ในการแบบติดต่อสื่อสารเลยใช่ไหม เดี๋ยวนี้คนเราอ่ะมือถือมันเป็นแบบปัจจัยที่5ไปแล้ว คือยังไงมันต้องมี แล้วก็เลยมาซื้อ แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ การ test มือถือไปในตัวนะครับ อ๋อ อุ้ยน่ากินน่ากินร้านค้าก็อาจจะแบบ ไม่ได้เยอะเหมือนแรกๆที่เปิดนะเพราะว่ามันติดสถานการณ์โควิดไปแบบ2 ปีเลยนะทุกคน นี่คือ ร้านค้ายังพอมีอยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ มันได้ขนาดนี้เห็นนะ ไปเดี๋ยวเรา ลองเดินออกไปด้านหน้า ไปดูด้านหน้าอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านนี้ก็มีแบบดนตรีสดแบบชิลๆนะ บู เดินไปทางเดิม <laughs> ไปดูไฟโอ้โหสวยมาก โอ้ หรือ คือ ก็ไม่รู้ว่าภาพมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หยิบมือถือเครื่องใหม่นี่เลยมาใช้ ไม่รู้ว่าแบบว่า มันจะ ภาพมันจะแบบสดใสมันจะ smooth หรือเปล่าอุ้ยแต่สวยนะ ตึกอะไรเขาทำแบบสวยงาม บรรยากาศดี วันนิมมานนะครับ มาเดี๋ยวลองดูด้านซ้ายซิมีอะไร ก็เป็นร้านขายของทั่วไปอ่ะเนาะ เป็นคล้ายๆแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น community mall เป็น จุดแบบให้คนมาถ่ายรูปมาซื้ออาหารมาแบบอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆกว่านี้อีก รับรองว่าที่เชียงใหม่เนี่ย รับรองกลับมา บูม หนักกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าคนอัดอั้น นี่มีเสื้อผ้าด้วย เดี๋ยวเราพาดูด้านหลังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เดินออกไปด้านหน้า อ๋อ ก็เป็นตลาดแบบเป็นตลาด ขายของทั่วๆไปเหมือนเดิมอะเนาะ เป็นตลาดตอนเย็น ดีอยู่นะเนี่ย โอ้ <laughs> เดินเดินไปตก ตรุกเลยอะ โอ้ยนี่ยาวนะเนี่ยของแบบ มีชุดมีอะไรอย่างเงี้ย ดู ถ้วยชาม ถ้วยจานชาม เฮ้ยด้านนี้มีแบบว่าเป็น ร้านกาแฟอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ เนี่ยร้านกาแฟ ร้านของกิน อ๋อ ด้านใน อุ้ยเยอะอยู่นะร้าน เฮ้ยอันนี้ไปแบบเอาไปตกแต่งบ้านเนาะ เฮ้ยมีนั่งวาดได้ด้วย วาดเองก็ได้ เสื้อผ้า อ๋อเขามาอยู่ด้านข้างหมดเลยนะทุกคนแบบ เมื่อก่อนอ่ะเขาจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็อยู่ด้านในบ้างตอนนี้คือมาอยู่บริเวณด้านข้างของวันนิมมานนะครับด้านในเขาก็จะเป็นแบบพวกร้านอาหาร ของกิน หมดแล้วนี่ เดี๋ยวเรา ต้องเดินย้อนออกไปทางด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะ เดินออกไปถนนนิมมาน โอ้อันนี้ร้านอาหาร อ๋อตรงนี้คือ เมื่อสักครู่ที่เรามา เมื่อสักครู่ที่เราเดินแบบมาล่าสุดเห็นไหมมันก็จะมีร้านอาหารมีอะไรต่างๆนานา นี่ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางเดิมนะครับทุกคนเพราะว่า เราจะเดินออกไปทางถนนนิมมานนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่า กันสั่นแล้วก็ภาพอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างไรนะ ตอนนี้เราใช้เป็น S22 Ultra 5G นะครับ ลองแบบ เทส ไปเดินต่อเนี่ยแบบร้านค้าเยอะแยะมากมาย ดู ดูไฟสวยมาก แต่ว่า เหมือนเราดูแบบ การเดินถ่ายแล้วมันจะแบบว่าดูงึกงึกงักงึกงึกงักไงไม่รู้นะ อุ้ย เสื้อ สวยดี หมดน่าจะหมดแค่นี้แหละทุกคน เสื้อผ้าก็เยอะแยะ อุ้ยอันนี้เป็นแบบร้านญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย สวยนะ นี่นะครับ วันนิมมานนะครับ โอ้ด้านหน้าเขามีแบบเป็นสกูตเตอร์ให้แบบใช้บริการได้ด้วยนะ นี่ก็คือวันนิมมานนะครับทุกคน นี่ไปเดี๋ยวเรา ไปสถานที่ถัดไปกันต่อนะครับ ก็พาเดินชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ถ้าไปทางนี้ก็นู่นเลยจะเป็นเมย่านะครับเมย่า department store นะครับ อันนี้คือถนนนิมมานนะทุกคน เจอกัน คลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย